สวัสดีครับพบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง อยู่กับผมบ่าวชาคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตสวนมะม่วงแก้วขมิ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าในห่วงนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับกำลัง ที่จะเข้าสู่ห่วงของการติดดอกออกผลนะครับวันนี้ก็เลยพากันมาใส่ปุ๋ยโคนต้นนะครับ แล้วก็กลบด้วย หญ้าแห้งแล้วก็ฟางข้าวนะครับ เพื่อที่จะ ควบคุมความชุ่มชื้นให้กับมะม่วงนะครับ ที่จะเตรียมตัวออกดอก นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ สวนมะม่วงแก้วขมิ้นของผมก็น้ำก็ได้แห้งไปแล้วนะครับ หลังจากที่ น้ำท่วมขังมา นิดนึงที่เคยลงคลิปให้กับ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ในห่วงนี้ก็จะเลย เปลี่ยน ช่วงของมะม่วงที่เขาจะ เตรียมการออกช่อดอกนะครับ เตรียมการออกช่อดอก เลยมาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยบริเวณโคนต้น นะครับ การใส่ปุ๋ยก็เช่นเดิมนะครับ ก็ใส่บริเวณ รอบๆโคนต้นแล้วก็ กลบด้วย ดินแล้วก็ เชือกเอานำฟางข้าวหรือว่านำ หญ้าแห้งที่เราตัดไปนะครับ มา ปกคลุมไว้ให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เตรียมที่เขาจะออกดอก นะครับ ก็มะม่วงแต่ละต้นนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะออกดอกนี่ครับ อย่างต้นนี้นะครับ เพื่อนๆต้นนี้ก็เริ่มออกช่อดอกให้เห็นแล้วนะครับ นี่ เริ่มออกช่อดอกให้เห็น นี่ก็ช่อนี้ก็สวยนะครับ ถือว่า เขาเริ่ม ติดดอกให้เราเห็นนะครับ นี่เป็นดอกมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ก็ บางต้นก็เริ่มออกให้เราเห็นแล้วนะครับ สวยงามนะครับ อีกประมาณสัก ถึงกลางเดือนธันวานะครับ ดอกก็คงจะ ออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในห่วงนั้นก็จะเป็นการ ฉีดฮอร์โมน ในการทำฮอร์โมนขั้วเหนียวเร่งดอกติดผลเช่นเดิมนะครับ ในห่วงนี้ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับนี่ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบดิน นะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือเป็นพวกรังมดหรือว่า เป็นรัง นะครับ ก็ดึงออกนะครับ ดูรายละเอียดแต่ละต้นนะครับเพื่อนๆก็สดชื่นดีลำต้นก็ เติบโตนะครับ เริ่มแข็งแรงนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ใส่รอบโคนต้นเช่นเดิมนะครับ นี่ครับก็กำลังขุด นะครับ การขุดก็ขุดรอบๆพุ่มโคนต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยเขา กลบปุ๋ยลงไปนะครับ กลบปุ๋ย นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำ ฟางข้าวหรือหญ้าแห้งนะครับ มาคลุม หญ้าแห้งก็ได้จากการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าที่รอบๆ โคนต้นมะม่วงของเรานะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นการรักษาความชื้นให้กับหน้าดินนะครับแล้วก็ เพิ่มลด การคายน้ำของดินนะครับทำให้หน้าดินได้รับความชุ่มชื้นนะครับปุ๋ยที่ได้รับความชุ่มชื้นก็จะเป็นการฝังปุ๋ยนะครับเมื่อเราลดน้ำไปปุ๋ยก็จะ ละลายนะครับให้ธาตุอาหารแก่มะม่วงนะครับเขาก็จะ ติดดอกออกผลให้เรานะครับ ก็จะเห็นว่าการ สับดินนะครับรอบๆโคนต้นนะครับก็ต้องสับดินให้กบปุ๋ยเพราะว่าเวลาใส่ปุ๋ยก็ถือว่าใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับรอบๆทรงพุ่ม ไม่ใส่รอบไม่ใกล้ลำต้นนะครับเพราะว่าการหาอาหารของ รากพืชหรือว่ารากมะม่วงนะครับก็จะอยู่ใน รอบๆของทรงพุ่มนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดต สวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับในช่วงของการเตรียม ออกช่อดอกนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ้านสวนเกษตรพอเพียงก็จะ นำ เคล็ดลับหรือว่านำ การอัปเดตสวนมะม่วงนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ